สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Chomphunuch Srinuanai เลขที่ 40 ห้อง A ชั้นปี 2 รหัสนักศึกษา 6302101041 วันนี้จะมาทำการตรวจร่างกายระบบหัวใจและหลอดเลือดค่ะ โดยวัตถุประสงค์นะคะก็คือ 1 เพื่อใช้ประเมินและแปลความผิดปกติของระบบหัวใจและหลอดเลือดค่ะ 2 นะคะ เพื่อใช้เป็นแนวทางการประเมินและการวางแผนทางการพยาบาลค่ะ
ก่อนที่เราจะเริ่มตรวจร่างกายกันนะคะ เราจะต้องแนะนำตัวให้ผู้ป่วยได้ทราบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ผู้ป่วยดิฉันนางสาว Chomphunuch Srinuanai เป็นนักศึกษาพยาบาล วันนี้ขออนุญาตทำการตรวจร่างกายระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการกั้นม่านค่ะ และท่าในการตรวจนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ท่านะคะ ท่าที่ 1 นะคะ เป็นการนอนหงายศีรษะสู่ 30-45 องศาค่ะ ท่าที่ 2 นะคะ นอนตะแคงซ้ายค่ะ ท่าที่ 3 นะคะ จะให้ผู้ป่วยลุกขึ้นมานั่งและโน้มตัวลงไปเล็กน้อยนะคะ และขั้นตอนในการตรวจนี้นะคะ เราจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ขั้นตอนค่ะ ก็คือการดูการฟังและการคลำเป็นหลักค่ะ ขั้นตอนแรกของการดูนะคะ เราก็จะดูลักษณะทรวงอกของผู้ป่วยนะคะ ว่ามีความสมมาตรหรือเปล่านะคะ เท่ากันทั้งสองข้างหรือไม่นะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ เราจะสังเกตลักษณะการหายใจของผู้ป่วยด้วยค่ะ ว่าผู้ป่วยเนี่ยหายใจเร็ว หายใจหอบเหนื่อยหรือหายใจตื้นไหมนะคะ เพราะว่าเราอาจจะพบเจอในผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวได้ค่ะ ซึ่งการดูลักษณะการหายใจนี้นะคะ เราก็จะจับให้เต็มครบ1นาทีค่ะ และในบางรายนะคะ ผู้ป่วยอาจจะเหนื่อยขณะนอนราบค่ะ เราจะเรียกว่า orthopnea ค่ะ หรืออีกอันนึงนะคะ ผู้ป่วยเนี่ยเหนื่อยแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งในตอนกลางคืนนะคะ เราก็จะเรียกว่า paroxysmal nocturnal dyspnea ค่ะ ซึ่งปัญหานี้นะคะ เราก็จะเจอในผู้ป่วยที่เป็นปัญหาของ left side heart failure ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็จะดูลักษณะสีผิวของผู้ป่วยด้วยนะคะ ว่ามีสีเขียวคล้ำหรือเปล่านะคะ หรือว่าดูที่ปลายมือปลายเท้าเย็นหรือไม่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาตรวจดู capillary refill ด้วยค่ะว่าผู้ป่วยเนี่ยมีสีของเล็บเนี่ยนะคะ มีการคืนกลับ ในระยะใช้เวลาระยะเวลาเท่าใดนะคะ โดยปกติเราจะไม่เกิน 2 วินาทีนะคะ โดยเราเนี่ยจะกดไปที่ปลายเล็บของผู้ป่วยนะคะ กดไปแล้วนะคะ เราก็จะทำการปล่อยนะคะ แล้วก็พร้อมกับสังเกตนะคะ ว่าการคืนตัวของ capillary refill เนี้ยเกิน 2 วินาทีหรือเปล่านะคะ ค่ะ ผู้ป่วยรายนี้ปกตินะคะ จากนั้นนะคะเราจะตรวจดูการบวมของผู้ป่วยค่ะ ที่เรียกว่า pitting edema นะคะ โดยดูจากเหนือข้อเท้าขึ้นมาแล้วใช้นิ้วโป้งกดลงไปตรงกระดูกหน้าแข้งให้ลึกจนถึงกระดูกแล้วปล่อยค่ะ เพื่อดูว่าที่กดลงไปเนี่ยลึกขนาดไหนแล้วนะคะ การคืนสภาพเนี่ยใช้เวลานานเท่าใดนะคะ โดยเราจะตรวจทั้งสองข้างค่ะ ขออนุญาตนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการหา PMI นะคะ หรือหาตำแหน่งที่หัวใจเต้นแรงที่สุดนะคะ โดยเรานะคะจะนำมือนะคะ ไปวางไว้ที่ใต้ราวนมด้านซ้ายของผู้ป่วยนะคะ เพื่อที่จะหาตำแหน่งที่หัวใจเต้นแรงที่สุดนะคะ ค่ะเมื่อเราหาเจอแล้วนะคะ เราก็จะนำนิ้วชี้นะคะ วางไว้ที่ตำแหน่งนั้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการ หาตำแหน่งนะคะจาก suprasternal notch นะคะมาที่ ลงมาที่ sternal angle นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะตรงกับ rib ที่ 2 นะคะ ซึ่งใต้ rib 2นี้นะคะ ก็จะคือ intercostal space ที่ 2 นะคะ ค่ะเมื่อเราได้ intercostal space ที่2แล้วนะคะ เราก็จะหา intercostal space ที่3นะคะ ค่ะ อันนี้ intercostal space ที่4นะคะ ค่ะ เมื่อเราพบว่า intercostal space ที่5นะคะ จะอยู่ตรงกับตำแหน่งที่หัวใจเต้นแรงที่สุดนะคะ เราก็จะวาดนิ้วตรงนี้ไปนะคะ แล้วเราก็จะทำการวัดจากจุดกึ่งกลางของ clavicle นะคะ มาบริเวณที่ลงมาตัดกับintercostal space ที่5นะคะ เราจะเรียกตำแหน่งนี้ว่า midclavicular line ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการวัด JVP นะคะ หรือการดูเส้นเลือดดำที่คอนะคะ โดยเรานะคะจะให้ผู้ป่วยนะคะนอนหงายศีรษะสูง 30-45 องศานะคะ เดี๋ยวผู้ป่วยขออนุญาตนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะไม้บรรทัดในการวัดเส้นเลือดดำที่คอนะคะ ว่าสูงกี่เซนนะคะ โดยไม้บรรทัดอันที่1นะคะ เราจะวางไว้ที่ sternal angle นะคะ ให้มันตั้งฉากกับผนังทรวงอกของผู้ป่วยค่ะ และไม้บรรทัดที่2นะคะ เราก็จะใช้วัดความสูงของเส้นเลือดดำที่คอค่ะ ขออนุญาตนะคะผู้ป่วยเอียงนะคะ ค่ะ ซึ่งในปกติแล้วนะคะ จะต้องวัดไม่เกิน2เซนติเมตรนะคะ แต่ถ้าหากว่าเกินเนี่ย เราก็จะเรียกว่าjugular vein distension นะคะโดยภาวะนี้เราจะเจอในที่ผู้ป่วยมีภาวะหัวใจด้านขวาล้มเหลวนะคะ right side heart failure ค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนของการคลำนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะคลำหาชีพจรตำแหน่งต่างๆ ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 7 ตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งที่ 1 นะคะ carotid artery นะคะ ขออนุญาตค่ะ ตำแหน่งที่ 2 นะคะ brachial artery ค่ะ
ตำแหน่งที่ 3 นะคะก็คือ radial artery นะคะ เราจะคลำทั้งสองแขนนะคะ เพื่อดูว่ามีอัตราการเต้นเท่ากันหรือไม่นะคะ จังหวะสม่ำเสมอกันหรือไม่นะคะ และเราจะต้องคลำให้ครบเต็ม 1 นาทีนะคะ เพราะว่าอัตราการเต้นสม่ำเสมอค่ะ
ตำแหน่งที่ 4 นะคะ femoral artery ค่ะ ตำแหน่งที่ 5 นะคะ popliteal artery ค่ะ ตำแหน่งที่ 6 นะคะ posterior tibial artery ค่ะ ตำแหน่งที่ 7 นะคะ dorsalis pedis artery ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นการหาตำแหน่ง PMI นะคะ หรือตำแหน่งที่หัวใจเต้นแรงที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะนำมือนะคะ วางไปที่ใต้ราวนมซ้ายของผู้ป่วยนะคะ เพื่อที่จะหาตำแหน่งที่หัวใจเต้นแรงที่สุดนะคะ เมื่อเราหาได้แล้วนะคะ เราก็จะนำนิ้วชี้วางไว้ที่ตรงตำแหน่งนั้นนะคะ และเราเนี่ยจะทำการหาว่าอยู่ตรงที่ ICS ที่เท่าไหร่นะคะ โดยเราเนี่ยจะเริ่มหาจากจุดที่ suprasternal notch นะคะ แล้วก็ลงมาที่ sternal angle นะคะ และตรง sternal angle นี้นะคะ ก็จะตรงกับ rib ที่ 2 ค่ะ ซึ่งใต้ rib 2 นี้นะคะ ก็จะเป็น intercostal space ที่ 2 ค่ะ เราก็จะทำการหาเลยนะคะ ถัดมาก็จะเป็น intercostal space ที่ 3 ค่ะ ถัดมาก็จะเป็น intercostal space ที่ 4 ค่ะ ถัดลงมาก็จะเป็น intercostal space ที่ 5 นะคะ ซึ่งตำแหน่งที่หัวใจเต้นแรงที่สุดเนี่ยตรงกับ ICS ที่ 5 นะคะ และเรานะคะก็จะลากจุดกึ่งกลางจาก clavicle นะคะ ลงมาตัดกันที่ intercostal space ที่ 5 นะคะ ซึ่งตำแหน่งนี้เราก็จะเรียกว่า mid clavicular line ค่ะ
หลังจากที่เราหา PMI เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการคลำหา thrill ค่ะ ซึ่งการคลำหา thrill นะคะ เพื่อดูแรงสั่นสะเทือนที่มากระทบกับฝ่ามือเราค่ะ ซึ่งเราจะเจอในผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับลิ้นหัวใจผิดปกติได้แก่ลิ้นหัวใจรั่ว ลิ้นหัวใจตีบนะคะ ตำแหน่งการคลำมีด้วยกันทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะคะ ก็คือบริเวณตำแหน่งที่ 1 นะคะ บริเวณ apex ค่ะ เราจะดูที่ ตรงตำแหน่งของ ICS ที่ 5 ตัดกับ mid clavicular line ด้านซ้ายของผู้ป่วยนะคะ ตำแหน่งที่ 2 ค่ะ parasternal border ค่ะ ก็คือ ตำแหน่งของ tricuspid valve นะคะ จะอยู่ตรงกับตำแหน่ง ICS ที่ 4 หรือ ICS ที่ 5 นะคะ ตำแหน่งที่ 3 pulmonary valve ค่ะ เอามือวางพาดไปที่ICS ที่ 2 นะคะ ซึ่งชิดกับ sternum ด้านซ้ายของผู้ป่วยค่ะ ตำแหน่งที่ 4 นะคะ aortic valve ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็น ICS 2 ค่ะ ชิดกับ sternum ด้านขวาของผู้ป่วยค่ะ
ต่อมาจะเป็นขั้นตอนของการฟังนะคะ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่นิยมมากที่สุดค่ะ โดยเรานะคะจะใช้ stethoscope ในการฟังนะคะ ในด้านไดอะแฟรมค่ะ เราจะวางไปที่ผนังทรวงอกของผู้ป่วยนะคะ โดยการฟังนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 เสียงค่ะ และก็ก่อนอื่นนะคะ เราต้องจัดท่านอนให้ผู้ป่วยนะคะ นอนหงายอยู่ที่ 30-45 องศาค่ะ ขออนุญาตค่ะ ค่ะ โดยเสียงที่1นะคะ ก็คือเป็นการฟังเสียงที่หัวใจเต้นแรงที่สุดนะคะ ก็คือจะอยู่ตรงตำแหน่ง PMI นะคะ โดยเราจะทำการจับเวลา 1 นาทีค่ะ ต่อมาเราจะฟังเสียง S1 และ S2 นะคะ โดยตำแหน่งที่ 1 นะคะ จะอยู่ตรง Apex นะคะ ตัดกับ Mid Clavicular line ด้านซ้ายนะคะ โดยตำแหน่งนี้นะคะ เราจะได้ยินเสียง S1 ชัดที่สุดนะคะ ต่อมาตำแหน่งที่ 2 นะคะ จะอยู่ตรง tricuspid valve นะคะ ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะ จะเบากว่า mitral valve ค่ะ และเราจะได้ยินเสียง S1 ค่ะ ตำแหน่งที่ 3 นะคะ จะอยู่ตรง pulmonic valve นะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้ยินเสียง S1 ค่ะ และตำแหน่งที่ 4 นะคะ จะอยู่ตรง aortic valve นะคะ ซึ่งตรงตำแหน่งนี้นะคะ จะได้ยินเสียง S2 ค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะ จะชิดกับ sternum ด้านขวาของผู้ป่วยค่ะ ต่อมาเราจะฟังเสียง murmur นะคะ โดยตำแหน่งที่ 1 นะคะ เราจะได้ยินเสียงชัดที่สุดค่ะ คือตรงตำแหน่ง mitral valve ค่ะ อยู่ตรงตำแหน่ง ICS ที่ 5 ตัดกับ mid clavicular line ด้านซ้ายค่ะ ตำแหน่งที่ 2 นะคะ จะอยู่ตรง tricuspid valve ค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะ จะเบากว่า mitral valve ค่ะ ตำแหน่งที่ 3 นะคะ จะอยู่ตรง pulmonic valve นะคะ ซึ่งจะตรงกับ ICS ที่ 2 ค่ะ โดยจะชิดที่ sternum ด้านซ้ายของผู้ป่วยค่ะ และตำแหน่งที่ 4 นะคะ aortic valve นะคะ จะอยู่ตรงICS ที่ 2 ค่ะ ชิดที่ sternum ด้านขวาของผู้ป่วยค่ะ
Point of maximal impulse at 5 ICS and MCL, heart rate 70 beat per min, normal rhythm, heart sound S1 S2 normal, no murmur.